สวัสดีครับ วันนี้พามาขายดาวรถไถคูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ประมาณปี หกสาม นะครับ คันนี้รถติดไฟแนนซ์อยู่ หกแสน หกแสนห้า นะครับ ขายดาวหกอ่า ขายดาว เจ็ดหมื่น นะครับ เดี๋ยวพามาสตาร์ทเครื่องดูก่อน คันนี้รถเครื่องเดิม เกียร์เดิม ท้ายเดิมนะครับ แต่คลัตช์เคยเปลี่ยนแล้วนะครับนี่คลัตช์เคยเปลี่ยนแล้ว รถใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ ติดอุปกรณ์ติดรถไปมีใบดันแล้วก็พันสามนะครับ เนี่ยคลัตช์เคยเปลี่ยนแล้วนะครับ เลขไมล์ สามพันกว่าชั่วโมงนะครับ ข้างหลังก็ที่เห็นเยิ้มๆรถเพิ่งตีลอตเตอรี่มานะครับ ก็มีแต่ กระบอก ช่วยยกนะครับผม รั่วนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม สี่ สาม เจ็ด เก้า เจ็ด นะครับผม ขอบคุณครับ